สวัสดีครับ ในบทเรียนนี้จะมาสอนเกี่ยวกับหน่วยการเรียนรู้ที่ หก การจัดการกับชุดรูปแบบ ส่วนที่ สี่ ลักษณะพิเศษชุดรูปแบบ ไปที่เมนูออกแบบ กดลูกศรลงในหัวข้อโทนสี เลือก เอฟเฟกต์ จะมีเอฟเฟกต์ต่างๆขึ้นมาให้เราได้เลือกใช้ เช่น ทึบแบบละเอียด ขอบที่เป็นแถบสี กระจก เป็นต้น ส่วนที่ ห้า การเลือกสีพื้นหลังภาพนิ่ง ไปที่เมนูออกแบบ กดลูกศรลงในหัวข้อโทนสี เลือกสไตล์พื้นหลัง จะมีสีต่างๆขึ้นมาให้เราได้เลือกใช้ ส่วนที่ หก การตั้งค่าหน้ากระดาษ ไปที่เมนูออกแบบ กดปุ่มขนาดสไลด์ จะมีขนาดมาตรฐานให้เลือกใช้ ขนาดแบบจอกว้าง และสามารถกำหนดขนาดสไลด์แบบกำหนดเองได้ เช่น กำหนดขนาดสไลด์สำหรับแบบต่างๆ การวางสไลด์แนวตั้งหรือแนวนอน การกำหนดความกว้าง ความสูง เป็นต้น เมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้ทำการกดปุ่มตกลง ทบทวนกันอีกครั้งนะครับ ส่วนที่ สี่ ลักษณะพิเศษชุดรูปแบบ ไปที่เมนูออกแบบ กดลูกศรลงในหัวข้อโทนสี เลือก เอฟเฟกต์ เลือกเอฟเฟกต์ที่ต้องการจะใช้งาน ส่วนที่ ห้า การเลือกสีพื้นหลังภาพนิ่ง ไปที่เมนูออกแบบ กดลูกศรลงในหัวข้อโทนสี เลือกสไตล์พื้นหลัง จะมีสีต่างๆขึ้นมาให้เราได้เลือกใช้ ส่วนที่ หก การตั้งค่าหน้ากระดาษ ไปที่เมนูออกแบบ กดปุ่มขนาดสไลด์ จะมีขนาดมาตรฐานให้เลือกใช้ และสามารถกำหนดขนาดเองได้ เช่น กำหนดขนาดสไลด์สำหรับแบบต่างๆ กำหนดความกว้าง ความสูง กำหนดการวางแนวตั้งหรือแนวนอน เมื่อเสร็จสิ้นแล้วให้กดปุ่มตกลง สรุปในบทเรียนนี้จะสอนเกี่ยวกับ ชุดรูปแบบภาพนิ่ง หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าธีม มีหลากหลายรูปแบบให้เราได้เลือกใช้งาน ควรเลือกใช้ชุดรูปแบบภาพนิ่ง ให้เหมาะสมกับงานนำเสนอนั้นๆ พบกันใหม่ในบทเรียนหน้า ขอบคุณครับ